สวัสดีครับ ช้างวัดดวงไม่สู้นะ มานำเสนอให้จานจอเห็นลูกตูดนะฮะ ครับเล่นอันนี้จานใบนี้เล่นสำหรับเล่นลูกใสนะครับ สวยนะฮะและเสียงก็เพราะธรรมชาติเลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ แต่รุ่นนี้ต้องลินนะฮะ เสียงจะเพราะมากครับ เทมานะฮะแล้วเราก็กดรีโมทนะฮะ นี่มันไม่เห็นนะฮะมันไม่เข้านะครับ โอ้ลำบากชิบหายอันนี้เห็น5นะครับ เห็น5นะครับ เห็นไหมครับ เสียงจะเพราะครับ อันนี้เห็น4นะ เห็น4นะครับ กดรีโมทใหม่ นะฮะเห็น4นะครับ เห็นไหมครับ นะฮะสนใจก็สอบถามได้นะครับเสียงเพราะมากครับ ฮะ เสียงธรรมชาติเลยครับ เห็นไหมครับ นี่เราถ่ายคนเดียวมันก็เลยลำบากนะฮะ เห็นไหมฮะ เสียงเพราะครับ เห็นไหมฮะเห็น5ไหมฮะ นะครับสนใจโทรมาสอบถามได้ช้างวัดดวงไม่สู้นะครับ 0818620264 นะครับ โอเคนะครับ